มาพบกับอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Nutty Journey นะคะ วันนี้พามาคาเฟ่อีกแล้วค่ะ แถวนครปฐมนี่เองนะคะ ชื่อร้านว่า Rabbit Friday ค่ะ เป็นร้านน่ารักน่ารักนะคะ แอบอยู่ในสวนนั่นเอง แล้วก็ธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ดูวิวโดยรอบ ด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งสระบัวนะคะ ก็สดชื่นมากๆเลยค่ะ ส่วนตรงด้านหน้าเอ๋ด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่ค่ะสำหรับนั่งอ่านหนังสือทานจิบกาแฟนะคะ ชิลๆได้เลย บริเวณด้านนี้ก็จะเป็นที่นั่งบริเวณ outdoor ก็สามารถเลือกกันได้เลยนะคะ
Hey. Da-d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 um. I'ma climb up on the palm trees. I'ma kiss you in my wild dreams. Yeah. I'm licking our favorite ice cream. Let's run away, run far away.
ตอนนี้เอ๋ก็เข้ามาแล้วนะคะ ด้านในแล้วก็สั่งเมนูไปเรียบร้อยแล้ว สั่งอะไรง่ายๆก็คือจะเป็นชาไทย แล้วก็จะเป็นโกโก้ แล้วก็จะเป็นขนม เป็นสตรอเบอรี่เค้กแล้วก็จะเป็นชูครีมด้วยเขาบอกว่าเป็นเขาทำเองเหรอ อ๋อที่นี่นะเขาทำขนมเองด้วยนะ แล้วก็ใช้วัตถุดิบเนี่ยจากนิวซีแลนด์ด้วย เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะว่าอร่อยหรือเปล่าอ้วนกันไปเลย เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
All I wanna be is somebody to you. All I wanna be is somebody to you. All I wanna be is somebody.
เราก็ได้เมนูขนมมาแล้วนะคะ นี่เลย ว้าว หน้าตาดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเอ๋จะมาลองชิมดูนะคะ อันนี้ลองกินไปนิดนึงแล้ว อันนี้จะเป็น เขาแบบอันนี้ไม่ได้สั่งนะ เขาแถมมาให้ เขาให้มา2ชิ้นเลยอะแต่ว่ากินไปชิ้นหนึ่งแล้ว เขาเรียกว่าซอฟครีม อะไรสักอย่าง เดี๋ยวลงไปด้านล่างกันนะ จำไม่ได้ เดี๋ยวชิมก่อนละ หล่น ครีมอร่อย อร่อยจริง นี่เป็นชูครีมนะคะ วัตถุดิบของเขาเนี่ยนำเข้าจากนิวซีแลนด์เลย ชูครีมดี แป้งดี แล้วก็ที่สำคัญครีมอะค่ะ ละมุนมากๆ อร่อย ตัวนี้ สตรอเบอรี่เค้กนะคะ ว้าว เปรี้ยวนิดๆ แล้วก็ ตัวครีมดีมาก ตัวครีมบอกเลยว่าเขาทำดีจริงๆ อร่อย ร้านนี้เนี่ยก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ดีนะ เพราะว่า คนไม่ค่อยเยอะ ก็เหมือนอาจจะ ด้วยที่มาวันธรรมดาด้วยมั้งเนาะ วันเสาร์อาทิตย์น่าจะคนเยอะ แต่ว่าเอ๋ชอบบรรยากาศแบบนี้นะ แบบไม่พลุกพล่าน แล้วก็มานั่งทำงานจิบกาแฟอ่านหนังสืออย่างเงี้ยได้ชิลๆเลยนะคะ ก็แนะนำเพื่อนๆมาเลยชื่อร้านว่า Rabbit Friday นะคะ แล้วก็หาไม่ยากเลยเดี๋ยวจะลงพิกัดไว้ด้านล่างนะคะ ส่วนอันนี้เป็นน้ำเอสั่งเป็นง่ายๆเลย เป็นชาไทย เพราะว่าปกติกาแฟก็ไม่กินอยู่แล้วนะ โกโก้ก็ทานได้ แต่ว่าหลักๆก็คือชอบกินชาไทยก็เลยสั่งดูนะคะ ตัวนี้ เฮ้ย หอม อร่อยอ่ะ เฮ้ย อร่อยจริง อันนี้แนะนำเลยนะ ชาไทย เมนูธรรมดาแต่รสชาติไม่ธรรมดา อร่อยค่ะ ก็แนะนำเลยเนาะ มาที่นี่ได้ เดี๋ยววันนี้เอ๋ขออนุญาตไปทานก่อนละกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะลงพิกัดไว้ด้านล่าง รีวิวหน้าพาไปกินที่ไหนนะคะ ก็คอยติดตามกันไว้ อย่าลืมนะคะ กด subscribe ให้ช่องเอ๋ด้วยนะคะ นี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ อร่อย
Happily buried deep in admiration of you. Your melody is my release. When pen goes to paper, you are my muse. My muse. Oh, my muse. Nah. Say you want me, darling, darling, darling. Deprived of my catharsis. Oh.